สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาใส่เพลงนะคะในคลิปของเรานะคะที่แอป KineMaster นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะ create หรือว่าแก้ไขหรือว่าแชร์อะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่แอปนี้ได้เลยนะคะ จะใช้แก้ไขหรือว่าตัดต่อวิดีโอใน TikTok ก็ได้นะคะ หรือว่าใน YouTube ก็ได้ใน Instagram หรือว่าอื่นๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อันนี้ก็คือวิธีการทำนะคะ นี่ก็เป็นไซต์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ YouTube นะคะ อย่างตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ ไอ จี ที วี หรือว่า TikTok นะคะ ตัวนี้เองก็จะเหมาะสำหรับ Story เรื่องเล่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook อะไรแบบนี้นะคะ ก็แตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้ Star มีคลิปนะคะที่ตัดไว้แล้ว คือจริงๆมันก็ไม่ได้ตัดอะไร แต่คือมีคลิปเพื่อที่จะเอามาทำเป็นตัวอย่างในการที่จะใส่เพลงนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ยังไม่ได้ใส่เพลงเดี๋ยวเราจะไปทำให้มีเพลงกันนะคะ เราก็จะไปเริ่มกันตรงที่ Audio นะคะ คลิกที่ Audio แล้วก็เลือกเพลง เพลงที่เรามีอยู่ในเครื่องของเราอยู่แล้ว หรือว่าเป็น Record ใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Sound Effect ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Music ส่วนมาก Star ก็จะเลือก Music นะคะ แต่ทีเนี้ย Music ใน Story ใน Library Audio Library มันมีค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็อยากจะได้เสียงเพลงนะคะ เราก็เลยมาตรงนี้นะคะ มันจะจะเลือกได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ ก็ไปที่ Artist ตรง Artist มันมีข้อดีตรงที่มันมีเสียงคนร้องด้วย แล้วมันก็มีเสียงแบบดนตรีด้วย หรือว่าจะเลือกแบบดนตรีอย่างเดียวก็ได้ที่ตรงนี้นะคะ เขียนว่ามัน short สำหรับ instrument นะ อันนี้สำหรับมีเสียงเพลง และอันนี้เป็นเสียงแค่ดนตรีอย่างเดียว เพราะฉะนั้น Star อยากได้เพลงที่มันมีเสียงที่มีเพลงด้วย แล้วก็มีดนตรีด้วยนะคะ Star ก็จะเอาเพลง Goodbye นะคะของ Tina Von แต่คือเรา install ไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าคลิปไหนหรือว่าเพลงไหนยังไม่ได้ install นะ เราก็ไปดาวน์โหลดมานะคะ ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะคะ Don't Rush อันนี้ก็จะเป็น musical อ่าเป็น instrument เสียงดนตรีอย่างเดียวเห็นไหมดาวน์โหลดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จกลับไปหน้าเดิมนะคะ ก็กดออกแล้วก็เราไปหาเพลงกัน จริงๆมันมีเพลงอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอยากทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ Star ก็เลือก Music ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลือกตรงนี้ หรือว่าจะเลื่อนขึ้นไปเลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกตรงสารบัญตรงนี้ก็ได้นะคะ เมื่อกี้เราจะบอกว่าของ Tina Von ใช่ไหมคะ แต่มันมีชื่อเพลงอยู่ Say Goodbye หรือว่าเพลง Goodbye แล้วก็คลิกตัว D ตัว G มันก็อยู่แถบๆนี้เนาะ เราก็ลองดูเนี่ย Going Crazy น่าจะอยู่แถบด้านล่างๆจำไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะประมาณนี้นะคะ ไปหาเพลงจะเอาเพลง See Me Now ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แนวค่อนข้างที่จะแบบ เดี๋ยวลองเลือกเพลงนี้นะคะ แล้วก็คลิก
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces.
แล้วก็คลิกถูกนะคะ เพลงมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยเพลงเนี้ยมันยาวแค่ สามนาทีสามสิบวินาทีนะคะ เราก็คลิกถูกต้อง เสร็จแล้วคือคลิปนี้มันน่าจะยาวกว่านั้นนะคะ เราก็มาดูนะคะว่าคลิปของเรายาวแค่ไหนนะคะ ถ้าเพลงมันยาวไม่พอนะคะ คือเพลงมันสั้นกว่าคลิปที่เรามีนะคะ ให้เราคลิกที่เพลงนะคะ แล้วให้เราเลือกตรงนี้นะคะ ให้เล่นเป็นวนลูปนะคะ แล้วก็คลิกให้ตลอดทั้งคลิปแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองฟังดูกันนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในเมืองที่สตาร์อยู่ด้วยนะคะ ตามคลิปนี้ไปเลย แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยกันนะคะ แล้วก็นี่คือวิธีการใส่เพลงนะคะ ที่อยากจะมาบอกทุกคนนะคะ ว่าวิธีการใส่เพลงง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ของ KineMaster นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ฟังเพลงไปด้วย แล้วก็เล่นคลิปไปด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มจากตรงนี้เลยละกันเนาะ แล้วก็คลิกถูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิก play ตรงนี้นะคะ กดเล่นนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้หยุดก็กดตรงนี้ซ้ำนะคะ เพื่อที่จะเป็นการหยุดเพลงนะคะ
Living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now.
Right, so we've got a choice of we've got this burrito, it's going to be very nice.
Don't need any timeline to prove that this is my life.
Some nachos,
I can see it now, see it now, see now.
some chicken from K F C.
Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa.
Which one?
That's yours, but I'll keep doing mine.
Bus stop? You like it?
Really that good, was it?
What about this one?
Yeah,
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now.
Very funny.
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walking the line's fine. But I hope one day you'll break through.
I think we'll definitely go straight for the deep fried turkey.
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now.
และนี่นะคะก็เป็นการใส่เพลงนะคะในคลิปของเรานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังใส่เพลงไม่เป็นนะคะ หรือว่าใครที่อยากทำ vlog หรือว่าคลิปท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มใส่เพลงจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เราจะช่วยบอกคุณให้ทำทีละขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องจำหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาเริ่มทำคลิปใหม่ๆ มันก็จะต้องจำอะไรเยอะแยะมากมาย มันจะดูวุ่นวายนะคะ นี่คือการที่แบบมีเพลงนะคะในคลิปของเรานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราขับรถแล้วก็พาคุณไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราก็ไม่ได้แบบพูดสนทนาอะไรเยอะเนาะ เพราะเราต้องแบบว่าตั้งใจในการขับรถอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องมองทางมองอะไร มันก็เลยทำให้เป็นคลิปที่ไม่มีคำพูด ไม่ค่อยมีบทสนทนา เราก็สามารถที่จะเอาเพลงมาใส่ได้นะคะ เพื่อที่จะคนดูคลิปเราไปด้วยได้ฟังเพลงไปด้วยนะคะ เหมือนเวลาที่เราเปิดเพลงฟังในรถแบบนี้นะคะ ขับรถเที่ยวแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยก็ได้ แต่บางครั้งเวลาเพลงที่เราซื้อมาฟังในรถมันก็จะติดลิขสิทธิ์ เราก็เลยต้องมาตัดเพลงที่มีในรถออกนะคะ แล้วเราก็เอาเพลงในที่ไม่มีลิขสิทธิ์มาใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงใน KineMaster เองก็ตาม หรือว่าจะเป็นเพลงใน Audio Library ของ YouTube เองก็ตามนะคะ ก่อนหน้านี้มีคลิปบอกนะคะว่าโหลดเพลงแบบไหนที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลองไปศึกษาดูได้นะคะใน INSIDE YOUTUBE ค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Now, see me now. Don't need any timeline.